สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อบลุงนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านเมืองคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ชีวิต Daily Life ของพวกเรา ก็ตอนนี้เป็นตอนที่ 6 แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามพวกเรา เราก็มีช่องทางที่ให้เพื่อนๆติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Channel แล้วก็ Instagram นะคะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง สนับสนุนโดย Tokyo Love Studio พรีเวดดิ้งที่ญี่ปุ่นโดยคนไทยในญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันทิ้งขยะของพวกเรานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าเราก็จะนำขยะเนี่ยไปทำเงิน ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะมีวิธีการกำจัดขวดน้ำแบบคนญี่ปุ่นทำยังไงกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะนำขวดมาทิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไม่ทิ้งตามวันที่ทางเขตเขามาเก็บนะคะ เราก็สามารถรวบรวมขวดเนาะ แล้วก็เอามาทิ้งที่ห้างอิโตโยคาโดะนะคะ เขาก็จะมีตู้รีไซเคิล ซึ่งถ้าคนอยู่ในญี่ปุ่นน่ะ เราจะแนะนำให้ทำบัตรนานาโกะนะ ก็บัตรนี้สามารถใช้ได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา แล้วก็ใช้กับห้างที่อยู่ในเครือของ 7-Eleven นะคะ มันจะได้ point ด้วย แล้วก็ point สะสมเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นเงินสดเพื่อใช้ซื้อของในครั้งต่อไป ก็เหมือนกับการที่เราเอาขวดมาทิ้งเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเขาเรียก recycle point พอเราเก็บ recycle point ได้เยอะระดับหนึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ก็แทนที่เราจะทิ้งไปเปล่าๆเนาะ เราก็มาแปลงเป็นเงินได้
นี่นะครับกำลังจะ ออกคิวแล้วครับ
อันนี้นะคะ แคปเราก็ต้องทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ โอเค ใช่ไหม
อันนี้ถ่ายแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะนับจำนวนขวดนะ
ใช่ 1 ขวดได้ 2 point เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ให้พอยต์เรา พูดหน่อย500 point อะไร
ก็เมื่อกี้นะคะ เราเอาขวดมาทิ้งแล้วเนาะ1ขวดเนี่ยเราจะได้2 RTP point นะคะ ก็คือ Recycle Point เมื่อเราเก็บสะสมครบ 500 point เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น point ในบัตรนานาโกะ50 point ก็คือมีมูลค่าเท่ากับ 50 เยน
นี่นะครับใน shopping mall นะครับ ก็จะมี dog run นะ เป็นสำหรับให้หมามาวิ่งเล่นครับ ลองดูนะครับ สำหรับหมามาวิ่งเล่นนะครับ อันนี้คือเขาปล่อยหมาได้เลยนะ
ใช่แบบไม่ต้องมีที่จูง
ให้วิ่งมาเล่นกันนะ เจอ ครับ นี่นะครับมีเวลาบอกด้วยนะครับ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม นี่นะครับที่จอดรถคนพิการนะทำเป็นสัดส่วนดีมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูทางเข้านะครับว่า ทางเข้าเขาต้องใช้บัตรคนพิการอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเข้ามาไม่ได้นี่นะครับ จะมีที่กั้นนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ต้องมีบัตรอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเข้ามาไม่ได้นะ นี่ครับต้องเอาบัตรเสียบนี้นะ ถึงจะเข้าไปจอดได้นะครับ เขากัน คนที่ไม่พิการนะครับเข้าไป นี่นะครับรถคนพิการก็จะต้องมีสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยนะครับ <coughs> นี่นะครับตามห้างก็จะมีที่จอดรถจักรยานให้นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย
มอเตอร์ไซค์ไง
<coughs> สามารถเดินได้จากห้างโดยถ้าฝนตกนะก็จะมีเรียกหลังคามาตลอดทางเลยนะครับ เนี่ยเขาจะมีโซนจอดจักรยานให้ชัดเจนเลยนะ
คิวยาวมาก
นี่นะครับจะให้ดูนะครับว่า คนญี่ปุ่นก็ใช่ว่าจะ จอดดีนะครับเนี่ย ดูรีบๆมากเลยนะครับ นี่นะครับดูการจอดของคนญี่ปุ่น ก็ใช้รถซูซูกิด้วยนะเป็นรุ่นใหม่นะ
อืม ก็เนี่ยให้ดูที่จอดรถในห้างของญี่ปุ่นเนาะ
อ่า
เขาก็จะไม่มีการมาจอดแบบซ้อนคันนะคะ
ใช่ไม่มีซ้อนคันนะครับ
เคยแบบคุยกับเพื่อนคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไปเมืองไทยใช่ไหมเราก็ไปตามแบบตามพวกห้างเงี้ยแล้วมีรถมาจอดซ้อนคันอ่ะคนญี่ปุ่นก็แบบงงอ่ะว่าเฮ้ยจริงเหรอมันเป็นอย่างนี้ได้เหรอแล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินยูจะออกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็อึ้งเหมือนกัน
ใช่ที่จะให้ดูนะครับในที่จอดรถเนี่ย <coughs> มันจะมีพวก เรียกว่าเป็นถังดับเพลิงหรือเป็นนะ ไว้สำหรับดับเพลิงนะครับ ก็ถือว่า
safety มา
ใช่แล้วดูด้านบนนะครับเขามีสปริงเกิลนะครับ
อ่า
เนี่ยสปริงเกิลกรณีที่มีไฟไหม้นะมันก็จะฉีดน้ำเลย
อันเนี้ยไอ้ไฟสีส้มๆที่เราพูด
นี่ก็เป็นเหมือนไซเรนธรรมดาป่ะ
ใช่ตัวเนี้ยเนี่ยพี่สังเกตเวลามีรถมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เวลามีรถเข้ามา
เวลามีรถมาเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะเตือนนะครับ ว่า
ให้ระวัง
<coughs> ให้ระวังนะว่ามีรถอีกมุมหนึ่งมานะครับ
ใช่
นอกจาก ตัวของกระจกแล้วนะ ก็จะมีเตือนหลายๆรูปแบบนะครับ นี่นะครับความใส่ใจของคนญี่ปุ่น ทำอะไรครับเนี่ย
มาซื้อของไทยค่ะ จริงๆก็คือแบบอยากกินอาหารไทยเนาะร้านในญี่ปุ่นน่ะก็จะมีแบบขายพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือร้านชื่อว่าคาโลดี้นะ
อ๋อ ตรงนี้เป็นมุมไทยเลยนะก็ว่าได้นะมีแต่ของไทยเลยนะวุ้นเส้น
ใช่ ใช่ อันนี้อร่อยมากอยากแนะนำเลยอ่ะมันคือแบบวุ้นเส้นต้มยำ
อืม นี่ยังมี
ซอสพริก
ซอสไก่หวาน
ซอสน้ำจิ้มไก่เนี่ยรอยไทยก็มีนะคะ
<coughs> นี่ กะทิชาวเกาะยังมีเลยนะ
เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื
<chuckles> มีแล้วนะคะ160กว่าเยน
ม
กะทิชาวเกาะก็มาจ้า
รอยไทยก็มานะครับ
อ่า
มีทุกอย่างเลย
นี่น้ำปลาปลาค่ะก็มีนะ
สำหรับคนไทยอย่างเราก็ขาดไม่ได้นะพวกนี้นะ
ใช่ เนี่ยเฉาก๊วยคือเราอยากกินเฉาก๊วยมากแต่อันนี้ไม่ใช่ของไทยหรอกเป็นของแบบเวียดนาม
อืม พวกเวียดนามเนาะอืม
เออแต่ว่ารสชาติโอเคใช้ได้ นี่แล้วก็เป็นพวกกะเพราเซ็ตแบบ
อืม
พริกน้ำปลาขวดอย่างนี้เลย
อืมเยอะแยะเลยให้เลือกใช้ได้นะครับ
โอ้ข้าวมันไก่
เนี่ยของอาหารไทยมันก็เป็นที่โด่งดังในนี้นะครับเนี่ย มีต้มยำนะ อืม
เนี่ยกะเพราแบบว่าซอสผัดกะเพราพร้อมปรุงนะ100กว่าเยนนะ
อืม
ก็รวม tax ก็129เยน เนี่ยแหละค่ะเราก็ชอบมาซื้อแบบนี้ในวันหยุดนะ
อืม ครับ
ไปช้อปปิ้งกันนะ
อันนี้นะครับเป็นตู้ล็อกเกอร์แต่ไม่ธรรมดานะ
ใช่
เพราะอะไรเอ่ยเพราะมันตู้เย็นเลย
เพราะว่าเป็นล็อกเกอร์ใช่ล็อกเกอร์แช่เย็นสำหรับคนที่แบบซื้อของสดในซูเปอร์เสร็จแล้วเนี่ย
เออ ในห้างนะครับ
ใช่แล้วอยากจะช้อปปิ้งต่อนะก็สามารถเอาของมาฝากได้
เนี่ยไม่ละลายได้นะแต่ถ้าตู้ธรรมดาก็มีนะครับเนี่ย
ใช่ ก็มีเป็นแบบนี้
ก็100 เยนนะ
อันนี้คือธรรมดา
เท่ากันนะครับ100 เยนเหมือนกันอืม
ใช่อันนี้คือธรรมดานะครั้งละ100 เยน
โอเค
ค่ะในช่วงวันหยุดของเรานะคะเวลาว่างๆเราก็จะมาเดินตามพวกร้านเหล่านี้นะคะซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือร้าน Hard Off กับ Off House นะคะซึ่งเป็นร้านขายของมือสองเนาะ Hard Off ก็คือจะขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องดนตรีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาก็จะมาขายที่ร้านนี้นะคะแล้วก็ส่วน Off House เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเครื่องใช้ที่ใช้ภายในบ้านอย่างเช่นพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ก็มาลองเดินดูได้นะคะ มันก็จะเป็นของมือสองนั่นแหละสำหรับคนญี่ปุ่นที่เขาไม่ใช้แล้วจะเอามาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในซึ่งร้านเหล่านี้ก็จะมีตามชุมชนเนาะ
อืมมีเรื่อยๆนะครับ
อย่างไซตามะเนี่ยพื้นที่มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะอย่างอันเนี้ยมันก็มาตั้งรวมกัน3ร้านนะก็มี Hard Off Off House แล้วก็ Daiso นะคะ
ไดโซะนี่ก็เหมือนกับอีกบริษัทหนึ่งนะ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าก็มารวมกัน
ใช่มาใช้พื้นที่รวมกัน
ก็เหมือนเป็น เขาเรียกเป็น
Community
community mall อะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆมาทีนึงก็ได้หลายที่ ก็ไดโซะคงไม่ต้องรีวิวนะเราว่าคนไทยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะพาไปดู Hard Off กับ Off House แล้วกันนะ
กับใช่
โอเค
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โฮมแฟชั่นนิโตรินะคะ ก็คือเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้าน แล้วก็รวมถึงเฟอร์นิเจอร์สไตล์ญี่ปุ่นนะ ซึ่งในวันธรรมดาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะเราก็มาเดินดูอะไรแบบนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่มีแบบ ยังไงอะเป็นร้านที่ขายเฉพาะพวกเฟอร์นิเจอร์ตามแบบในห้างอะค่อนข้างจะมีน้อย ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะแบ่งออกมาเลยอะนะคะถ้าเมืองไทยก็คล้ายๆกับพวก SB Furniture หรือ IKEA เนาะแต่ว่าของที่มีขายอยู่ที่นิโตริเนี่ยค่ะซึ่งเหมาะกับบ้านคนญี่ปุ่นมากเพราะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างแคบแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ถ้าซื้อจากที่นี่ไปก็คือสามารถใช้ได้ในบ้านญี่ปุ่นแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ part 6แล้วนะครับ เราก็ มาเดินตามย่านอะไรนะต่างจังหวัดหน่อยนะ
ใช่ย่านที่อยู่อาศัย
ก็ให้ดูนะครับว่า นี่นะครับ บ้านโบราณนะครับหายากแล้วนะ
นี่เดินบนฟุตบาท
หายากแล้วนะครับ เพราะว่าดูตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูหลังคา ยาเนะเขาเรียกยาเนะแปลว่าหลังคา
ยาเนะใช่ไหม แต่ว่าตรงมุมเนี่ยมันก็จะมีแบบ
มีความเป็นตราประจำตระกูลหรือเปล่า
มีความเป็น เป็นตราเป็นปราสาทเลยนะ
อืม
ให้ดูทางเดินครับ มันก็จะมี
ท่อระบายน้ำ
ที่กั้นนะ การรถเข้ามาชนนะ ก็ถือว่า safety แม้จะอยู่ในต่างจังหวัดนะครับ ก็ ทำได้ดีทีเดียว อันนี้เป็น
บ้านส่วนตัว
บ้านส่วนตัวที่ดูแพงนะครับ
อืม
ดูมีตังค์นะมีทางเข้ารถทางเข้าคน แยกกันต่างหากเลยนะ
อันเนี้ยค่ะก็คือเป็นที่ทิ้งขยะของบริเวณนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีชื่อผู้รับผิดชอบในแต่ละเดือนเนาะอันนี้ก็คือแบบ
เป็นแบบโบราณนะ
12 ใช่12 12เดือนน่ะก็เขียนบนแผ่นไม้เลยว่าใครรับผิดชอบ
2 เดือน แล้วมีอยู่แค่ 6ครัวเรือนเองนะ
ใช่ก็ช่วยกัน
เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ก็ดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ
ถังขยะนะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ